ที่ผมได้สอบถามจากนักการเมืองหลายคนผมเชื่อลุงตู่ไม่ได้ไปขอเงินจาก20มหาเศรษฐี นะในแฮชแท็กจะเขียนเลยแฮชแท็กรัฐบาลขอทานผมเชื่อลุงตู่ไม่ได้ขอเงิน ลุงตู่ขอความร่วมมือระดมสมองอะไรที่คุณจะช่วยชาติได้ อะไรที่คุณจะแบ่งปัน นะเพื่อนร่วมชาติได้อันนี้คือผมเชื่อเลยลุงตู่จะขอพวกนี้ กิจการผูกขาดการเสียภาษีอะไรต่างๆเนี้ย นะ เพื่อจะลดการเหลื่อมล้ำถ้าทรัพย์สินเงินทองของทั้งประเทศเป็นล้านล้านล้านบาทเนี่ยมันอยู่กับพวกคุณ20คนคุณต้องกระจายไปลดความเหลื่อมล้ำลง ทรัพยากรมหาเศรษฐี20คนบางคนมีที่ดินเกือบทั้งประเทศทุกอำเภอเป็นของมันหมด มันไม่ทำอะไรครับปล่อยรกร้างว่างเปล่าเต็มไปหมดทำไมคุณไม่บริจาคที่ดินเหล่านี้คุณไม่ต้องยกที่ดินให้กับประชาชนชาวไร่ชาวนาที่ก็มีคุณไปซื้อที่ดินกว้านซื้อไปทั่วประเทศ นะครับคุณก็ให้พวกชาวนาชาวไร่พวกนี้เข้าไปทำมาหากินฟรีได้ไหมล่ะเพราะคุณก็ปล่อยรกร้างว่างเปล่าไว้ ที่ผมพูดเนี่ยผมมีข้อมูล เนี่ยมหาเศรษฐีพวกนี้20มหาเศรษฐีเนี่ยที่ดินของมันเนี่ยแทบจะหมดประเทศแล้วบางคนใจกลางเมืองแถวสาทรแถวสีลมของมันหมดเลย จะเปลี่ยนชื่อสี่แยกเป็นชื่อยี่ห้อ สินค้าของมันแล้ว นะครับที่ดินของมันเนี่ยเต็มประเทศไปหมด นะคุณจะไปอะไรเชียงใหม่จังหวัดใหญ่ๆเนี่ยของมันหมดมันซื้อหมดที่นงที่นาเนี่ยนายกช่วยสอบถามมันสินะสอบถามพวกมหาเศรษฐีเนี่ยคุณช่วยให้ชาวบ้านเนี่ยเขาไปทำมาหากินได้ไหมทุกวันนี้ชาวบ้านก็ต้องไปอะไรไปเผาป่าที่เชียงใหม่อะนะเกิดปัญหา PM 2.5 เต็มไปหมด นายกลุงตู่ถามมันสิ20คนมันมีที่ดินกี่ล้านไร่ มันไม่ใช่เป็นเจ้าของที่ดินแค่แสนไร่ ลุงถามมันเลย ที่ดินต่างๆเหล่านี้ที่ดินเนี่ยเต็มถนนเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ยมันมีเจ้าของไม่กี่คนบางคนนี่ทั้งอำเภอของมันหมดเลย ลองไปถามดูพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาแจ้งมา ไม่ต้องให้มันบริจาคเราเอาแค่ที่ว่าหนึ่งเนี่ยมึงอย่าเอาเปรียบประชาชนไอ้เศรษฐี20คนนะคุณอย่าเอาเปรียบประชาชนผมเชื่อลุงตู่ไม่ได้ไปขอเงิน 100% นะครับ เราฟังเขาลุงตู่พูดคือหนึ่งระดมสมองเนี่ยเอามาเนี่ยคุณแบ่งปันที่ดินทั้งหมดเนี่ยของไอ้พวก20คนเนี่ยมากมายเป็นที่ดินว่างเปล่าคุณขับรถไปสิเจอแต่ที่ดินเป็นป่าเป็นอะไรเนี่ยคุณให้ประชาชนเข้าไปทำมาหากินได้ไหม นะครับแล้วก็อย่าหลบเลี่ยงภาษีกำไรต้องเสียภาษีตามนั้นคุณไปดูเดี๋ยวไปดูงบการเงินของไอ้บริษัท20บริษัทมหาเศรษฐีพอได้กำไรมาปุ๊บมันเอาไปลงไปทุนเอาเงินในบริษัทที่ได้กำไร นะครับไปลงทุนในบริษัทที่ไปซื้อหุ้นในบริษัทที่ขาดทุนมันก็ได้สินทรัพย์มา มันก็รวยขึ้นรวยขึ้นภาษีที่มันต้องเสียก็ไม่มี เพราะมันเป็นช่องว่างของกฎหมายอันนี้พูดกันตรงไปตรงมาเลย นะอย่ากักตุนสินค้า ไข่เคยต่างๆคุณก็ขายราคาปกติ อย่าทำให้มันขาดตลาดนี่คือสิ่งที่คุณควรจะทำทุกวันนี้พวกคุณผมเชื่อว่าพวกคุณยังไม่ทำหรอก อย่าสร้างภาพเล็กๆน้อยๆมีแสนล้านบริจาคร้อยล้านผมว่ามันไม่ช่วยอะไรหรอกแค่นั้นเนี่ยมันเล็กน้อยคุณต้องอย่าขึ้นราคาสินค้า อย่าถือโอกาสกักตุนสินค้าเสียภาษีให้ถูกต้องอย่าผูกขาดตัดตอน ผมเชื่อเลยนะครับรัฐบาลไม่ว่าจะมาจากรัฐประหารหรือจากนักการเมือง ได้รับเงินสนับสนุนจาก20มหาเศรษฐีอย่าง 100% ทุกคนเขาต้องช่วยในการสนับสนุนพรรคการเมืองไม่ว่าทางตรงทางอ้อม นะผมก็พอทราบอยู่มีพรรคมีพวกอยู่ เขาสนับสนุนทุกรัฐบาลไม่ว่าคุณจะรัฐประหารมาปฏิวัติมาปล้นมาหรือว่ามาจากการเลือกตั้งเขาสนับสนุนหมดโดยเฉพาะไอ้มหาเศรษฐี20คนเนี่ยมันต้องสนับสนุนทุกพรรค ลุงตู่ไปเพื่อไทยมาประชาธิปัตย์มาภูมิใจไทยมาเขาต้องมี connection เพราะถ้าเกิดเขาสนับสนุนเพื่อไทยถ้าเกิด ลุงตู่มา ฝ่ายตรงข้ามเขาธุรกิจเขากระทบเพราะนั้นเขาสนับสนุนทุกพรรคนะการสนับสนุนเนี่ยทุกพรรคการเมืองมีทั้งแบบถูกกฎหมายและไม่ถูกกฎหมาย นะครับถูกกฎหมายก็คือรัฐกฎหมายกำหนดว่าอ้าวบริจาคไม่เกิน10ล้านก็ว่าไปผิดกฎหมายก็คือเขาจ่ายกันลับๆนะจ่ายก็เป็นคันรถอะไรต่างๆแต่ผมที่พูดเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าเขาจ่ายให้ใครบ้างนะเดี๋ยวมันก็จะมาฟ้องผมอันนี้คือเรื่องจริงถามว่าผมเอาข้อมูลมาจากไหนก็จากผู้ที่เกี่ยวข้องจากนักการเมือง มันเป็นเรื่องจริงว่ามหาเศรษฐีพวกนี้สนับสนุนทุกรัฐบาลใครขึ้นมาเป็นใหญ่ นะคุณรัฐประหารมาได้ยึดอำนาจมาได้หรือคุณมาจากการเลือกตั้งเขาสนับสนุนคุณหมด นะแล้วเขาสนับสนุนทั้งรัฐบาลทั้งฝ่ายค้านเขามีเงินเขาจัดการหมดเพราะฉะนั้นทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านไม่มีใครไปกล้าด่าว่าอะไรกับเขา มีแต่คนออกมาเชียร์เขา สนับสนุน ปกป้องพวกเขานโยบายต่างๆนะครับที่ออกมาเนี่ยนะครับที่ผ่านมาทุกรัฐบาลนะครับมันก็ต้องสนับสนุนต้องเอื้อประโยชน์ให้กับเศรษฐีถ้าเขาไม่เอาด้วยก็ลำบาก รัฐบาลบอกต้องพักหนี้เงินต้นดอกเบี้ย พี่น้องครับพี่น้องดูลุงตู่เนี่ยเขาสามารถสั่งแบงก์ของรัฐได้ธกส.อาคารสงเคราะห์ แล้วก็อะไรครับSME แบงก์ธนาคารส่งออกก็นำเข้านะ สิ่งเหล่านี้ลุงตู่สั่งได้ลุงตู่ไปสั่งกสิกรไทยเกียรตินาคินธนชาติ ไฟแนนซ์ได้ไหมไม่ได้ครับมันไม่มีอำนาจ นะครับและก็ลุงตู่ก็ไม่สามารถไปบีบคนเหล่านี้ให้มันพักหนี้พักอะไรได้เพราะมันไม่มีอำนาจตามกฎหมายและมันทำไม่ได้ด้วย ในระบอบประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นการที่ลุงตู่เชิญคนเหล่านี้มาเนี่ยช่วยถามเขาหน่อย ว่าเขาจะลดความเห็นแก่ตัวลดกำไรลงบ้างได้ไหมไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินหรือไอ้พวกที่ร่ำรวยมหาศาลอยู่แล้วในตอนนี้คุณลดกำไรลงได้ไหม และอย่าเอาเปรียบสังคม นะการปล่อยสินเชื่อก็ปล่อยให้มันง่ายๆได้ไหมนะทุกวันนี้คนที่ปล่อยสินเชื่อใครธนาคารออมสิน นะกู้ 10,000 ดอกเบี้ย10 บาทหรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยพวกนี้แบงก์รัฐบาล ต้องไปรับความเสี่ยงนะคุณไปดูดิแบงก์เอกชนมีใครเขาปล่อยสินเชื่อนะถูกอะไรไม่มีแล้วครับ ทำยังไงให้เขาลดความเห็นแก่ตัวลง วิธีการช่วยชาติลุงตู่เนี่ยผมเสนอแนะเลยผมเองก็ทำงานกับสถาบันการเงินมานานนี่คือเรื่องจริงนี่พูดแบบสร้างสรรค์ นะส่วนที่พวกที่ด่ารัฐบาลเอามันในช่วงนี้ผมว่านะเราหยุดพักผ่อนชั่วคราว <laughs> คือตอนนี้ประเทศมันต้องการความสามัคคีพลเอกประยุทธ์คนเดียวทำงานไม่ได้ฝ่ายค้านต้องช่วย นะฝ่ายค้านต้องช่วยรัฐบาล นะครับเศรษฐีต้องช่วย นะคนชั้นกลางต้องช่วย คนรากหญ้าต้องช่วยคนชั้นกลางคนมีชาติตระกูลสูงนักเรียนนอกชนชั้นปกครองไม่ใช่มาโพสต์ Facebook โพสต์ Instagram โพสต์ Twitter <coughs> นะตายได้ตายไปก่อนเลยครับ ตายได้ตายไปเลยครับ นะ ธรรมชาติจะคัดเฉพาะคนที่แข็งแกร่งอยู่รอดเนี่ยคนแบบเนี้ย นะเป็นคนชั้นกลางมีการศึกษาสูงไม่ลำบากมันไม่หยุดการซ้ำเติมคนที่ ต่ำต้อยกว่าคนเล็กคนน้อยในสังคมตายได้ตายไปเลยครับไม่ต้องพูดหรอกครับเขาจะตายอยู่แล้วคุณไม่ต้องไปเร่งเขาหรอกครับ คนส่วนใหญ่คือคนตัวเล็กตัวน้อยไม่มีปากมีเสียง นะเขากำลังลำบากเขาต้องการความช่วยเหลือเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ถ้าเขาช่วยตัวเองได้เขาคงจะไม่มาบ่นมาโพสต์มาอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นคนชั้นกลางคนที่มีการศึกษาคนชั้นปกครองทั้งหลายเนี่ยพวกนักเรียนนอกอะไรต่างๆเนี่ย นะชนชั้นปกครองทั้งหลายเนี่ย คุณอย่าพูดเลยครับตายได้ตายไปเลยครับตายได้ตายไปก่อนเลยครับ นะถ้าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็ตายไปครับนะ ธรรมชาติจะ คัดสรรไว้คัดเลือกไว้เฉพาะคนที่แข็งแรงเท่านั้นคุณไม่ต้องพูดหรอกครับไม่ต้องซ้ำเติมเขา ไอ้บางคนก็เป็นอะไรไลฟ์โค้ช นะอายุ30กว่า30ต้นๆมานั่งเห่านั่งหอนทางโซเชียล มีคนติดตามตั้งหลายล้านพูดมาอะไรมึงกูกูแม่งมึง ไอ้ประชาชนไอ้คนกระจอกนะไอ้คนโง่ไอ้คนคิดลบไอ้คนขี้เกียจมึงมันขี้เกียจมึงมันกระจอกไอ้คนพวกเนี้ย ผมว่านะคือพูดหยาบๆว่าพวกคุณน่ะมันร่ำมันรวยแล้ว นะคุณไม่ได้ช่วยเหลือประเทศชาติอะไรเลยเนี่ยนะคุณก็หยุดซ้ำเติม คนที่เขาลำบากเพราะคุณไม่เคยลำบากเกิดมามันก็รวย เกิดมามีชาติตระกูลมียศ นะมียศถาบรรดาศักดิ์มีการศึกษามีโอกาสมากกว่าคนอื่นคุณก็หยุดในการที่จะซ้ำเติมประชาชนคุณแค่นั้นนะแค่หุบปาก นะ หุบปากไปเลยนะครับนะหยุดซ้ำเติมประชาชนแบบที่ผมโพสต์หุบปากไปเลยนะครับ นะช่วยหุบปากไปเลยนะครับอย่าซ้ำอย่าดูถูกเหยียดหยามประชาชนคุณไม่ต้อง นะไม่ต้องพูดหรอกครับ นะว่าประชาชนที่อยู่กับบ้านเนี่ยโควิด -19 เนี่ยไอ้พวกขี้เกียจไอ้พวกคิดลบไอ้พวกฟุ้งซ่านนะคุณไม่ต้องไปซ้ำเติมเขาคุณไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลย คุณหวังแต่ยอดไลค์ แล้วก็ขายคอร์สในการฝึกอบรมแค่นั้นเองคุณต้องการแต่ผลประโยชน์ถึงแม้วันนี้มีบางคนออกมาขอโทษขอโทษคุณยังไม่ลบคลิปเลยไอ้คลิปที่คุณดูถูกประชาชนด่าซ้ำเติมประชาชนคุณยังอยู่เลยคุณบอกว่าขอโทษประชาชนแต่คุณขอบคุณนะที่คุณเนี่ยด่าประชาชนจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งคุณกลับมีความภาคภูมิใจคุณดูจิตสำนึกนี่ของไอ้พวกไลฟ์โค้ชพวกนี้ มันเป็นพวกที่แบบเห็นแก่ตัวสุดๆมันบอกขอบคุณนะ ที่มันดูถูกประชาชนจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง คนพวกนี้มันยังมีความสุขอยู่นะผมเริ่มงงไก่คนพวกนี้มันเป็นคนชั้นสูงมีรายได้เนี่ยขายคอร์สทิ้ง5 ล้าน10 ล้าน คนยิ่งเรียนเยอะมันก็รวย เดือนมันเปิดสักคอร์สเดียวกันได้5 ล้าน10 ล้าน2 วันมันก็ออกมาด่าประชาชนอีก ดอกมาซ้ำเติมอีก ไอ้พวกคุณแต่ผมไม่อยากจะพูดแบบคำพูดหยาบๆกูมึงแบบที่มันพูดนะมันแบบแปลแล้วก็ไอ้พวกคุณมันก็ไอ้ คนขี้แพ้ไอ้กระจอกไอ้โง่ไอ้ขี้เกียจเนี่ยมัน คนพวกเนี้ย มันยังไม่ลบคลิปนะคลิปที่มันด่าเหยียดหยามประชาชนมีคนเข้าไปดูเป็นล้านๆมันภาคภูมิใจของมัน นะผมอยากจะฝากพี่น้องประชาชนอย่าไปติดตามไอ้คนพวกนี้ มันไม่ได้สำนึกอะไรเลยวันๆมันจะขายแต่คอร์สฝึกอบรมขายทีก็5 ล้าน10 ล้านสบายมันไม่สนใจอะไรเลย นะหยุดซ้ำเติมประชาชนหยุด ข่มเหงรังแกคนที่เขาแย่กว่าเรา นะคุณแค่หุบปาก นะหุบปากไปก่อนเลย นะแล้วก็มีอะไรมาแสดงความคิดเห็นด่าบุคลากรทางการแพทย์ทำงานแบบเช้าชามเย็นชามงานหนักทำไม่ไหวก็ลาออกไปดูมันพูดเนี่ย นะมือไม่พายอย่าเอาเท้าลาน้ำ ผมไม่อยากจะใช้คำหยาบ นะครับนะอย่าซ้ำเติมประชาชนเพราะฉะนั้น นายกเชิญ20มหาเศรษฐีเนี่ยมาพูดคุยเพื่อระดมสมองช่วยชาติผมเห็นด้วย 100% นะครับแล้วก็มหาเศรษฐีเหล่านี้ถ้ามันไม่ช่วยชาติ เราต้องช่วยไปไงด่าพวกมัน ให้หนักประจานมัน ไอ้แต่ละบริษัทเนี่ยกำไรเท่าไหร่ไปเอางบการเงินมาเปิดเนี่ย นะดูรายได้มันสิ รายได้พวกนี้มันเปิดเผยมหาศาลแต่เงินพวกนี้มันเอาออกไปซื้อกิจการ ในบริษัทอื่นๆที่แย่ๆแต่มีที่ดินมันก็ได้ที่ดินมาแต่มันไม่เสียภาษีอันนี้เรื่องจริงถ้าไม่จริงชี้แจงด้วย นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมพูดแล้วก็คุณจะไม่ได้ยินเรื่องแบบนี้จากสถานีโทรทัศน์มันไม่กล้าออกหรอกเพราะทุกช่อง นะและหลายๆช่องมันก็ตกเป็นทาสของไอ้พวกมหาเศรษฐีมันถือหุ้นทั้งนั้น นะถือหุ้นใหญ่ถือหุ้นรองถือหุ้นโดยผ่านนอมินี นะบางช่องเป็นของมันหมดมหาเศรษฐีพวกนั้นมันก็เป็นแค่กระบอกเสียงของเศรษฐี นะเข้าใจไหมครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมจะมาพูดให้กับพี่น้องประชาชนในวันนี้สั้นๆเดี๋ยวผมจะไปหาหมอ นะครับไปกายภาพหน่อย นะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนก็ ให้ความร่วมมือกับรัฐบาล นะครับลืมเรื่องปัญหาความขัดแย้งอะไรไปก่อนทำยังไงให้มันผ่านโควิดไปให้ประเทศชาติมันผ่านพ้นวันข้างหน้าไม่เอาลุงตู่ก็ไม่เป็นไร นะวันข้างหน้าไม่เอาลุงตู่ก็ไม่เป็นไรแต่วันนี้ทำยังไงช่วยรัฐบาล นะฝ่ายค้านก็ต้องช่วยรัฐบาล ช่วยกันเสนอแนะ ช่วยเลื่อมไม้เลื่อมมือกันเป็นทีมประเทศไทยทำยังไงให้ช่วยกันเศรษฐีคนจนอะไรต่างๆนะครับ ช่วยกันครับให้ประเทศชาติเราเนี่ยนะผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปให้ได้ อาทิตย์หน้ามีข่าวทำนองว่าเขาจะเริ่มผ่อนคลายกฎเหล็กต่างๆนะครับร้านตัดผมห้างเฮื่องร้านค้าอาจจะกลับมาเปิดได้แต่ต้องมีข้อกำหนดเราต้องช่วยกันนะครับ นะฮะตอนนี้คนดูอยู่ทาง Facebook ก็ทั้งหมด 9,854 YouTube 5,400 ก็ประมาณตีสัก 1,500 คนช่วยกันครับร่วมมือกันและมาหาเศรษฐีลดความเห็นแก่ตัวลง เอาเปรียบประชาชนคนจนให้น้อยลงอย่าผูกขาดกิจการทั้งหมดเสียภาษีให้ตรงไปตรงมาอย่าพยายามหลบเลี่ยงภาษีหรือทำให้เสียภาษีน้อยลง นะครับแล้วอย่าผูกขาดธุรกิจทั้งหมดจนประชาชนไม่มีที่ทำมาหากินที่ดินต่างๆที่ซื้อไว้ นะปล่อยให้หมาขี้อยู่เป็นที่รกร้างว่างเปล่าให้ประชาชนเข้าไปทำประโยชน์ มีเป็นแสนๆล้านๆไร่บางคนเนี่ยลองไปดูสิครับถามกรมที่ดินนะครับ อธิบดีกรมที่ดินถ้าฟังผมพูดอยู่ผมพูดจริงไหมเรื่องจริงทั้งนั้นผมพูดมาไม่มี fake news นะลดความเห็นแก่ตัวลงคือการช่วยชาติ นะลดความเห็นแก่ตัวลงเศรษฐีคือการช่วยชาติลดความเอาเปรียบประเทศชาติลง เสียภาษีอย่างตรงไปตรงมาคือการช่วยชาติลดการผูกขาดตัดตอนนี่คือการช่วยชาติไม่ต้องมาบริจาคให้รัฐบาล นะคุณมีแสนล้านบริจาคร้อยล้านไม่เกิดประโยชน์ครับ ไม่เกิดประโยชน์ลุงตู่เอาเงินมาก็ไม่เกิดประโยชน์ช่วยอะไรไม่ได้เพราะปัญหามันใหญ่หลวงลดช่องว่างลดความเหลื่อมล้ำ นะธุรกิจต่างๆอย่าไปรวบอย่าไปสลากกินรวบอย่ากินอยู่คนเดียวปล่อยให้พวกโชห่วยคนลากหญ้าคนเล็กคนน้อย ได้สามารถทำมาหากินได้ไม่ใช่ไปผูกขาดหมด จนกิจการทั้งหมด นะขายข้าวแกง นะอาหารตามสั่งโชห่วยคุณเข้าไปรวบหมด นะครับคุณลดความเห็นแก่ตัว ปล่อยให้ประชาชนได้ทำมาหากินมาก สาขาต่างๆร้าน modern trade ร้านสะดวกซื้ออย่าขยายสาขามากนะจนประชาชนตาดำๆเนี่ยมันแทบจะไม่มีที่จะทำมาหากินแล้วหมู่บ้านยังมีร้านสะดวกซื้อคุณคิดดู แล้วชาวบ้านตาดำๆที่เขาจะขายโชห่วยบ้างมันจะทำยังไงฝากนะครับเรื่องแบบนี้ไม่มีโอกาสได้ยินในสถานีโทรทัศน์อย่างแน่นอน นะกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนที่ติดตามทนายคลายทุกข์ถ้าเห็นดีมีประโยชน์แชร์ไป นะยุคนี้เป็นยุคที่ต้องสร้างสรรค์ไม่ใช่มานั่งด่ารัฐบาลอยู่ไม่เกิดประโยชน์แล้ว ทำยังไงให้ <coughs> จับมือกันร่วมมือกัน ให้ประเทศมันผ่านพ้นวิกฤตไป ด่ารัฐบาลไม่ได้ประโยชน์หรอก นะผู้นำโง่ด่าไปก็ไม่ได้อะไร นะรัฐบาลขอทานก็ไม่ได้อะไรมันได้อะไรไม่ได้อะไรทำยังไงช่วยเขา เขายังเป็นผู้บริหารประเทศอยู่ช่วงนี้ช่วยเขาไปก่อนถ้าเขาช่วยเหลือประเทศชาติสำเร็จแล้วเดี๋ยวจะไปด่าภายหลังก็ว่ากันไป อย่าขัดแข้งขัดขานี่ผมฝากเลยนะเพราะตอนนี้มันวิกฤตหนักแล้วรัฐบาลเอาไม่อยู่แล้วต้องกู้เงินเป็นล้านล้านบาท นะต้องแจกเงินต้องกู้เงินมาแจกประชาชนทั้งประเทศ ต้องใช้งบประมาณหลายแสนล้านมันเป็นยุคที่มันต้องร่วมมือร่วมใจ นะครับนี่ก็ฝากไว้ตอนนี้นะอะไรที่เราต้องด่ารัฐบาลมาปล่อยไว้ก่อนผู้นำโง่ผู้นำอะไรเนี่ยโอ้โหที่หลัง เดี๋ยวนะครับแก้วิกฤตได้แล้วค่อยไปด่าเขาทีหลังตอนนี้เราพักก่อนทำไงให้ช่วย กราบขอบพระคุณพี่น้องครับวันนี้เอาสั้นๆก่อนเดี๋ยวอาจารย์ต้องไปหาหมอสวัสดีครับ